สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับแอดปอในช่องแมนซิ่งนะครับ วันนี้มาแจกสิ่งที่ทุกคนรอคอยและโปรเจกต์ใหญ่ของผมครับ คือกระบะ สองศูนย์สอง D-Max เป็นช่องที่สองนะครับ ที่แจกนะครับของคอมนะครับ สองศูนย์สอง ปกติเขาไม่ ไม่ค่อยปล่อยกันนะครับ ราคาตกอยู่คันนึงเจ็ดแปดร้อยเลยนะครับ สองศูนย์สอง อันเนี้ยบๆแบบเนี้ย คือคันนี้ผมก็จัดมาแจกเลยนะครับ คือแปลงมาจาก Android นะครับ แล้วมาแปลงเป็นเอ่อ กับอาคอมนะครับ แล้วก็คือรถ อันนั้นมาก็เอามาโม ที เอ็กซ์ ดี ใหม่หมดนะครับ คันนี้ล้อเป็นล้ออะไรพี่พี่นัท
ที อี สามเจ็ด
ทีสามเจ็ดนะครับ เป็นสีอลูปะ แล้วก็ท่อใจเทออกข้างนะครับ นี่ แล้วก็นี่ชุดเครื่องเก็บเนี้ยๆเหมือนเดิมครับงานเสี่ยนัทก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าชุดท่อเขาเก็บเนี้ยจริงๆอ่ะดูชุดท่อหน่อยดีกว่าชุดท่ออินเตอร์นะครับ ห้องเครื่องเก็บเรียบนะครับ โบนะครับ นี่โบโบโบลายอะไรวะเนี่ย <laughs> โบไหมไหม
อืม
แล้วก็เอ่อ ที่ยึดหม้อน้ำนะครับเออหม้อน้ำพ่ออินหม้อน้ำอินเตอร์วะหม้อน้ำนี่แหละ เอ้ยอินเตอร์เปล่าวะลงไหนเนี่ย น่าเป็นอินเตอร์อินเตอร์หรือหม้อน้ำเนี่ยโอ้กูสับสนอยู่ตรงนี้แหละไม่เสร็จหรอกวันนี้ ก็เป็นหูยึดไทเทนะครับ แล้วก็ สองสองนี่เป็นนี่แบบนี้เลยหน้าสองสองนะครับคันนี้นะครับนี่อินเตอร์อยู่ล่างนะหม้อน้ำตรงนั้นหม้อน้ำนะครับอินเตอร์อยู่ล่าง นี่เก็บเนี้ยแบบนี้เลยนะครับ นี่คาร์บอนงานงาน โฟร์ เค ครับคาร์บอนงาน โฟร์ เค เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับมาดูฝากระโปรงเปิดได้นะครับ เป็นฝากระโปรงเนี่ยก็งานดีนะครับ ฝากระโปรงงานเนียบนะครับนี่สะท้อนแสงด้วยฝากระโปรงเก็บมา อ่ามาดู ภายนอกกันส่วนอื่นนะครับ มาดูตรงนี้ดีกว่า หลังเนี่ยหลังหลัง หลังเป็นหม้อแบต เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับ นี่สปอนเซอร์นะครับ เข้าผมได้นะครับ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับ เอ่อแล้วก็ค้ำบาร์เป็นค้ำบาร์ iron iron bar นะครับของ iron bar นะครับ อ่า นี่ค้ำบาร์โคตรเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โห ในข้างใน โอ้โหค้ำบาร์เยอะไปไหนเนี่ยโอ้ยเจ็ดแปดตรงนี้อีกสองนะครับ แล้วข้างบาร์ข้างในโคตรเยอะไอ้เหี้ยค้ำบาร์เยอะไปไหนเนี่ยพี่นัท ดีดแต่ปะก็เขารู้กันอยู่นะครับ พี่นัทเขาสายดีดนะครับ ดีดลงค้ำบาร์นี่เบาะเก็บเนียบนะครับ งานก็จะเนียบเนียบแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ไปสั่งพี่นัททำรถกันได้นะครับคันนึงไม่แพงนะครับ ตกอยู่ร้อยสองร้อยบาทเองครับ
เริ่มต้นห้าสิบ
แต่ถ้าอยาก ใช่อยากได้ฟรีก็ติดต่อผมนะครับ ก็ล้อเล่นนะครับที่ผมแจกนะครับ อ่ารถรีสวยครับผม โอเคนะครับ ก็ของแต่งก็น่าจะมีแค่นั้นแหละครับ ทีนี้เราไปวิ่งกันดูดีกว่าไป เฮ้ยได้ข่าวว่ามีถังโบอยู่ไหนวะพี่ เฮ้ยกล่องเขียวแล้ว กล่องเขียวอะไรอะนั่งรถไปดิ ผมจะเข้าไปดูกล่องเขียว ขออนุญาตเบาเสียงเอานะครับ เสียงรถดังมากนะเพราะว่าผมต้องเอาไปบูสต์อีกนะครับ เสียงเกมมันจะดัง พี่นัทขอดูข้างในหน่อย อ่า ไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่านะครับ ข้างในเป็นยังไง อ่า ข้างในเนี่ยกล่องกล่องกล่องอะไรเนี่ย อี ซี ยู ป่ะเนี่ย อ่า หน้ากล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู ต่อสายนะครับ คือไม่ได้ แล้วก็ตรงคอนโซลหน้าเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ แล้วก็ดิฟฟี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวลบโค้ดสองตัว โอ้โห เหลือวะ ติดตัวรับโค้ดสองสามตัวเนี่ย แล้วก็คันเกียร์นะครับเป็นคันเกียร์แต่งซิ่งนะครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ คือคาร์บอนทั้งคันนะครับ พวกคอนโซลครับ โอเคเนี่ยมาดูหน้าไมค์กันหน่อย อ่า เอ่อ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยอะไรเนี่ยเพ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไทเทนะครับที่จับนะครับนี่เปิดกระจกนะคันนี้ไม่ปิดนะครับแอร์พังนะครับโมมาแข่งนะครับ โอเคเรามาเช็งกันหน่อยดีกว่าใครอยากเช็งกับผมมั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยความความเอ้ยคันนี้ยกล้อหน่อยยกล้อคันนี้โชว์เด็กๆหน่อย สามสองหนึ่งปอนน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 อน เป็นไงเป็นไง เสียงเกียร์เกียร์ เอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่งปอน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 โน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  โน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 เป็นไงเสียงผมแรงกว่ารถอีกบอกเลยอ๋อสายยกนั้นสายยกนั้นว่ะเฮ้ยเรามาลองยกพร้อมมันสี่คันดิมาดิมาดิเอาป่ะเอาดิ ลงมาทุกคนไหมน่ะ
พอเหรอถนนพอเหรอถนน
ขอยกให้สุดนะสามสองหนึ่งไป นี่ยกยกคู่ยกคู่เย็ดแค่โอ้ยโอ้ยความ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 ยกคู่เอายกอีกอืมยกยกยกอีกโอ้โหมันว่ะยกล้อนี่สายยกครับอ๋อกระบะยกล้อนะนี่ยังข้างอ่ะยังข้างอ่ะเนี่ยเย็ดแค่ยังข้าง
<laughs>
เดี๋ยวคว่ำไปเลยยังข้างครับพลังยังข้างก็จะไปแบบนี้นะครับนี่จับจ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้ดูเรามากี้มันตอนตีสามดีดยังไงวะเนี่ย
แสดงว่าไม่ดีนะครับ
ก็ไม่ต้องแปลกใจนะตักผมมากลางวันผมไม่ค่อยตอบหรอกครับเพจอะผมตอบกลางคืนนะครับผมดีดนะครับกลางคืนอะกลางวันผมหลับนะครับหลับเป็นตายนะครับ <laughs> ไปติดในตันแล้วนี่ไม่ได้ทำลูกนะครับเดิมเดิมเดิมวิ่งสองร้อยสามนะครับ ทำลูกกันเลยดีกว่าวิ่งสี่ร้อยไปเลยนะครับ ปัดดิบเกี้ยนี่เป็นนะ จับ จับบอกเลยไม่มีทิฏฐิคันนี้อ๋อ โอ้ โน่โน่นี่แรงแรงแรงแบบนี้เลยสองศูนย์สองนะครับพลังสองสองแล้วคันนี้โปรเจกต์ใหญ่ต้องอัดนานๆหน่อยนะครับจะได้คุ้มๆนะครับ <laughs> โอเคชนะไป เชียงกับผมเปล่ามาดิอืมนู้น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  พี่เนี่ยเชียงกับพี่ผ่านน้อง
มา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 ผมลูกเจ็ดสิบนะ
มาเลย
มาเลย
จัดไปพี่ไม่กลัวอยู่แล้ว พี่ลูกแปดสิบแบบไม่เคยกลัวที่ไหน
ผมไม่ต้องพูด ผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเจงกันพี่
ทำไมพี่ต้องกลัวพี่ลูกแปดสิบอะทำไมพี่ต้องกลัว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเจงกัน
ก็คนคุณมีตังค์อะนะอืมเขาซื้อลูกแปดสิบเล่นกันน่ะ
เอาเลยเอ้ยเชงผิดคันปฏิเสธดิพี่
เอา อะไรวะเนี่ยเนี่ยเรามาเชงเว็บสีชมพูหน่อยนะก็คลิปนี้มาเชงสีชมพูก่อนก็ได้นะครับสีชมพูก็ชนะได้ชิวๆนะครับสีชมพูก็ชนะได้ชิวๆนะครับนี่มาดูกัน
อุ้ย หน้าตาเต็ง ก็
เอ่อตอนตัวนี้เป็นสคริปต์ไม่แหลกนะครับตอนนี้ก็เนี่ยแก้หายแล้วครับสคริปต์ไม่แหลกแต่ติดปัญหาหน้า login อีกครับเดี๋ยวต้องรอแก้หน้า login นิดนึงนะครับรออาจารย์บอลแก้ก่อนนะครับ ตอนนี้ปัญหาแหลกก็น่าจะไม่มีแล้วดูเวลาไว้ได้เลยนะเนี่ยว่ามันไม่ข้ามเลยนะ ถ้าปกติสคริปต์ตัวเก่าอ่ะมันจะข้ามนะครับตัวนี้ก็แก้หายแล้วนะครับรอแต่ว่าขออัพสคริปต์รอแบบแก้หน้า login นิดนึงก็หายแล้วครับอาการ lag ก็หมดแล้วนะครับ นี่เป็นไงผมบอกแล้วผมที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวเพราะว่ารีบๆทำเพราะว่า ซุ่มพัฒนาไอ้ไม่ให้มันหลุดอยู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่หลุดมันก็จะเล่นสบายๆนะครับเมื่อกี้เห็นไหมปกติ warp แล้วนะตรงนั้นอะแต่ไปสายสี่ดีกว่าจะโชว์ว่าไม่ warp แต่สคริปต์ตัวนี้คงรออีกสักพักอะครับเพราะว่าคนมัน login กันไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าผมไม่อยากเอาลงนะครับส่วนดึกๆอะผมจะอัพสคริปต์ตัวนี้ให้เล่นนะครับที่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเอออัดมอชอบแต่ที่ตอนคืนก็กลางวันมันเอาลงไม่ได้นะครับเอาลงแล้วมันชอบคน login ไม่ได้แล้วมันปัญหาเยอะนะครับส่วนกลางคืนอ่ะคนมันน้อยผมก็เลยอัพสคริปต์ตัวนี้ให้เล่นกันก่อนเพราะว่าจะได้ไม่มีอารมณ์หงุดหงิดนะเข้าใจปะหงุดหงิดอะหงุดหงิดอะหงุดหงิดอะ แล้วพอกลางคืนก็จัดทริปเล่นกันเลยพอพอหาย lag ซ้อมซ้อมงานใหญ่อะงานใหญ่จะมาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าแก้แหลกหายแล้วทีนี้รอฟังข่าวสารว่าจัดวันไหนแค่นั้นเองอ่าได้แน่ได้เล่นแน่งานทริปงานใหญ่อะครับเดี๋ยวรอแบบตอนนี้ก็มีโปรชนิดใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับต้องต้องรอดูก่อนว่าจะรับมือมันยังไงนะครับเดี๋ยวจัดทริปงานใหญ่นี่จัดแบบบึ้มทึมไปเลยนะครับบึ้มทึมไปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวน่าจะทำแบบรถไม่มีวันระเบิดนะครับน่าจะทำแบบไม่รถไม่มีวันระเบิดนะตอนจัดทริปจะได้แบบคนคนจะได้แบบมาเล่นกันเวลาโปรนั้นมามันก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหานะครับนี่ไปยกล้อไปอีกทีนึงนี่โอ้โหยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นหน้าเชิดครับหน้าเชิดยกไม่ขึ้นกดเจไปหน่อยสิแล้วก็ยกไปอีกนึงนี่โอ้ไม่ขึ้นนะครับโอ้โหนี่ตบเลยนี่มันออกก่อนผมนะมันออกก่อนนะผมแดกชิวๆดูดิไหนจะปาดผมปาดที่มันยากไอ้น้องอืมนี่แรงๆแบบนี้นะครับบอกเลยแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วก็คือใครที่รอทริปใหญ่นะครับรอต่อไปนะครับเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วซุ่มพัฒนาอยู่นะครับไม่นานไม่นานมาแข่งกันหน่อยดีกว่ามาเราสามคันมา กระบะนะครับทริปใหญ่เนี่ยคือกระบะมันที่ผมถามว่าเหตุผลทำไมผมไม่ค่อยจัดทริปกระบะนะครับหนึ่งกระบะมันจัดยากนะครับรถมันสามารถระเบิดได้มอเตอร์ไซค์นี่มันระเบิดยากครับผมที่ผมจัดมอเตอร์ไซค์เนี่ยนู้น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 แต่ผมถามจริงๆผมชอบกระบะมอเตอร์ไซค์ผมชอบอะไรมากกว่าผมชอบมอเตอร์ไซค์กระบะนะผมว่ากระบะวิ่งมันดีเวลาวิ่งทริปอะแต่ถ้าแว้นนะผมชอบชอบมอไซค์นะเพราะว่าวิ่งกันแบบเนี้ยมอไซค์ได้ได้ได้เสียค่ะคือสนุกกว่าได้ลุ้นด้วยมอไซค์อ่ะมันแรงไม่เท่ากันส่วนกระบะนี่มันไม่น่าลุ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรทำเยอะอะดูดิแค่ติดในตัดแล้วก็รถวิ่งไปอ่ะมันไม่สนุกนะส่วนมอไซค์มันยังมีหมอบมีอะไรนะมันก็เลยสนุกนะครับนี่เหตุผลที่ผมชอบเล่นมอไซค์เป็นแว้นตรงนี้ก็คนที่คนชอบเล่นน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้กันส่วนใหญ่ครับพี่นัทเป็นเพราะเหตุผลอะไรเหมือนผมปะ
นั่นแหละตามนั้น
อืมส่วนใหญ่คนก็จะคิดแบบนี้นะครับที่เขาไม่ค่อยเล่นมอไซค์กันเวลาแว้นนะครับมันก็เกิดจากแบบนั้นแหละครับมันไม่ได้คือแบบแค่ปล่อยในตัดไปแล้วก็ดูว่ารถใครพุ่งเร็วกว่านะครับส่วนมอไซค์มันต้องมีการมองกันหมอบนะออกตรงออกตัวนะครับโอ้โหกว่าจะสนุกมันจะได้สนุกครับมีเทคนิคการเล่นเยอะๆแหมเป็นไงใช้บั๊กของเกมเป็นประโยชน์นะเนี่ยเซิร์ฟเราอะ อ่าไป นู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 เอาแล้วนะครับออกตัวแล้ว โอ้แดกมันทุ่งแรงจริงๆรถกูทำไมแรงจังวะโอ้สองจุดสองแม่งแรงว่ะ โอ้สองจุดสองแรงว่ะกี่ร้อยวะเนี่ยโอ้ยสี่ร้อยแล้วว่ะ เอ้ยกูมีวัด เอ้ยสี่ร้อยสามละเฮ้ยสี่ร้อยห้าสี่ร้อยหกว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่หลุดแล้วนะ <laughs> อุ้ยแรงว่ะสองสองแรงมากเลยครับทุกคน โอ้โห
อุ้ยบินครับ
สองสองแรงมากทุกคนบอกเลยโอ้ยชอบกันแน่นอนสองสองนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอคนละไลค์ขอคนละหนึ่ง sub พอนะครับโหสนุกสนุกแบบนี้เลยนะครับสองจุดสองนะครับโหเล่นๆแบบนี้สนุกสนุกเลยครับอย่าลืมนะครับ meeting ใหญ่นะครับเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่แค่หน้ารถก็ได้เล่นแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ